สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Doonoobch Channel ในเกม Escape from Tarkov quest ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Woods นะครับ ซึ่งเป็น quest ของ Jaeger นะครับ ชื่อ quest ว่า The Survivalist Path Thrifty นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องมีใน quest นี้นะครับ ก็คือ อิสกา2อัน แล้วก็ขวดน้ำ2อันนะครับ ตามรูปเลย และเราจะต้องไปที่จุดตามที่เขาให้เราเอาของไปไว้นะครับ ก็คือ ZB 016และ ZB 014นะครับ เดี๋ยวจานุกจะพาเราไปนะครับ ไปกันเลย ไปที่ไหนก่อนดี
โอเค เรา มันจะอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ของ map
หมายถึงว่าอะไรครับ อ๋อ สถานที่นี้ใช่ไหม
ตัว ZB ซึ่ง ZB 016 กับ ZB 014เนี่ยมันเป็นทางออก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเอามาวางรอบหนึ่ง แล้วค่อยมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้
แต่ตอนนี้เรามีทางออก
ตรงนี้เรา
ZB 014 ครับ เราไปทำ 016 ก่อนไหม
โอเค โอเค เราเห็นลงไม้ใช่ไหมลงไม้เนี่ยมันจะเป็นจุดกลางแมปเนาะ
ใช่นะฮะ ครับ
ถ้าเราวิ่งจาก ลงไม้ลงมา จะออกไปทางเครื่องบินตกฮะ
โอเค นี่นะครับ คือจุดที่ชื่อว่า ZB 016เราจะลงไปข้างล่างนะครับ มืดหน่อยนะครับ ต้องพกไฟฉายมาด้วย และนี่คือจุดที่เราจะต้องเอาของมาวางนะครับ นี่นะครับ คือจุดที่เราจะต้องวางอิสกาและน้ำเปล่า1ขวดนะครับ ตรงจุดนี้เลย พอเสร็จแล้วเราก็จะไปที่จุดที่ชื่อว่า ZB 014 กันต่อเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ZB 014 นะครับ เจอโรงไม้ตรงกลางแมปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งออกขวาไปเลยครับ ตามแนวกำแพงไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ ZB 014 ครับ นำเลยครับจานุช จุดที่เราจะต้องวางขวดน้ำและอิสกานะครับ ก็คือตรงรังไม้แตกนี้นะครับ ก็จะวางตามรูปนี้เลย ก็ถ้าเราวางเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ และเราก็ออกจากแมปได้เลยนะครับ แต่จริงๆภารกิจนี้ก็คือถ้าเราวางของทั้งสองที่เสร็จแล้วก็จะถือว่าภารกิจสำเร็จไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จ quest ที่ชื่อว่า The Survivalist Path Thrifty นะครับ ของ Jaeger อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง Doonoobch Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ